ฮัลโหล จี เอ็ม นี่ไบโอเองนะคะ
ตกบกเปงกากาโก
อ๋อ มีเรื่องที่อยากจะวานค่ะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มเกม ขอแบบ
อะไรหรอ
คลิได้ไหม แบบยิงทีเดียวกระมังแตกเลยค่ะ
โอเจโอเจบุษบปปไปเอาเลยตึงปังตึงอะไรนะ
อ๋อไม่แล้วค่ะเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเดี๋ยวถ้าคลิแตกเยอะเกินไปเนี่ยเกมมันจะง่ายจะไม่มีคอนเทนต์ งั้นเอาเป็นแบบขอทีมดีๆ แล้วก็เสียเปรียบแบบสุดๆ แล้วก็ชนะได้ไหมคะ
โอ้ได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 ้ว่าฟังแสงขวาสุดสามสามสิบเบิ่ม
งุยน่ารักที่สุดเลยค่ะ จี เอ็ม วะ
เพื่อไต่กบไต่เขียนบลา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 
โคโนพิมหากาบลูก จี เอ็ม อีกแล้วค่ะ
เธอโปรดจงระวังผู้ชายใส่เสื้อขาวถือขวาน
เอ้าทำไมต้องระวังวะ
เชื่อกูเหอะมันดิดใช้นี่
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองนะคะ
เชิบ
ก็นี่เลยค่ะ
เชิบ
เพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่
เชิบ เชิบ เชิบ
Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ
เชิบ ต่อให้เป็นลูก จี เอ็ม ก็ไม่อาจไปซื้อปลาเค็มที่แม่กลอง
น้ำมันปลาทู
คุยกับ จี เอ็ม ไว้แล้วค่ะว่าแบบ
โอ้โห
อ้าวชะนี
ขอหนักหนัก
มึงก็หนัก
ตาย
จัดจัดจัดจานแล้วค่อยพลิกกลับมาชนะ
เกิน
มันจะได้คอนเทนต์แบบสุดสุดไปเลยค่ะ
ย่อยงชิดจ้วงจ้วง จ้วง เฮ้ยอยากได้หนักๆพี่ก็จัดให้น้อง
ก่อนมึงจะขอหนักๆมึงถามเพื่อนร่วมทีมของมึงหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะยังไงก็ชนะอยู่แล้วฉันลูก
เฮ้ยทุ่มทุ่มไปละ
โอ๊ย
จี เอ็ม นะยา
นี่
คิดว่าฉันเป็นใครกันฮะจะหมั่นไส้นางคาเฟนี่วะฮะเฟี้ยวนักเหรอทำตัวสารแหน่
ยิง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  ยิงยิงยิง กูผิดอะไรเนี่ย
โยนให้สุดค่ะเข้าไปในป้อมไม่ได้เกรง
จูหูเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอโอ๊ย
เฮ้ยไวโอ
กลัวอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะยังไงก็ชนะอยู่แล้วค่ะ
ไวโอ
จริงค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ยิงยิง
วางบ่อ
ไวโอ
ทำไมเจ็บๆวะ
โอ๊ยมึงยืนอยู่ในบ่อกาลีไม่เจ็บก็แปลกแล้ว
แล้วไงเลยใครแค่ห้าร้อยพอไหมไปกับนครชัยแอร์สกอร์ดูดีอันเดี๋ยวโอ้โทษทีพอดีวิ่งเพลินไปหน่อยไม่ได้ดูเลยโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ยนี่ นี่
แล้วไงอ่ะ
กูขอตบสักทีได้ไหมกูหมั่นไส้เหลือเกิน
ขอหนักหนักจัดจัดจันจานขอแบบเหลือแค่ป้อมใหญ่ป้อมเดียวส่วนป้อมที่เหลือแตกหมดเลยได้ปะฮู้ฮู้
โอ้ยไวโอใจเย็น ถอยไวโอ นี่ หัวมึงเนี่ยจะแตก
ยังไงก็ชนะอยู่แล้วจะแคร์ทำไมล่ะคะกิ้งยิงแบบไม่สนแทงไม่สนใครเลยค่ะ
เรีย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 ไอ้
อยากยิงก็ยิงยิงไปพร่ำเพรื่อเพราะยังไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวทีมก็จัดการให้ค่ะ
ล่ะ ลำมึงเถอะลำอย่างเดียวลำ
สวยมากยีนะ แต่แบบ มันยังไม่ตึงเท่าไหร่เลยอะขอแบบเสียเปรียบกว่านี้หน่อยได้ปะโอ้
เฮ้ย เฮ้ย อย่า
แม่งไอ้ยิงช่วยกันหน่อยสิไวโอ
เดี๋ยวนี่ทีมอย่าเล่นดีเกินไปจะได้ไหมขอแบบเสียเปรียบเสียเปรียบหน่อยสิยาร่างกายต้องการคอนเทนต์น่ะโอ้ยมาหลอดถอยมาสิโอ้ยเห็นไหมมันจะได้คิว
เฮ้ยปาด ปาดเฮ้ย เฮ้ย ปาด นี่ไง ย่อยงชิดตัว
มันจะไม่เสียเปรียบ
ตัว เจ็บโดด
ใช้การไม่ได้เลยพวกนี้ยิงยิง
อย่า จบเกม report ไวโอด้วยนะถือว่ากูขอแหละ
สวยตัดเลือดสาม
เอ้าเฮ้ยของจริงไว้กูนึกว่าพูดเล่น
บางครั้งการเป็นลูก
เฮ้ย
จี เอ็ม มันก็น่าเบื่ออยู่เนาะเผอิญว่าแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะดูสิ
นี่ ปาดเฮ้ย เฮ้ยปาดนี่ไง
ทีมทำหมดเลยอะไม่เหลือให้สักตัวเลยฟิกยิงไม่มีสักตัวเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยไวโอกดออกเลยก็ได้นะเพื่อน
เกมนี้มีไวโอด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวเกมมันสูสีไปเดี๋ยวเดินห้าวๆให้ทีมตรงข้ามมาลาวก็หน้าเอาก็แล้วกันให้กูพูดจบก่อน
เฮ้ยจมสิวะ นี่ไงเกี้ย
ให้จบเกม report ไวโอด้วยนะเว้ย
เฮ้ยมัน report creep ได้ด้วยเหรอ
ทีมเล่นดีเกินไม่มีคอนเทนต์เลยอะโอ้โอ้
มึงบ้าป่ะเนี่ย
จริงเลย
โอ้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 
คนบ้าอะไรอยากได้คอนเทนต์
โอ้โห ทำไมต้องเป็นกูที่โดนคนเดียวเนี่ยแต่ไม่เป็นล่ะทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่แบบขอคอนเทนต์หน่อยได้ปะยะอะ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย โยนไปแล้ว
คอนเทนต์หน่อยเสียเปรียบหน่อยสิทีมทีมอย่าเล่นดีเกินทีมอย่า
เฮ้ยปาด ใส่สุด ใส่สุดสวยหยานเข้าสวย สวยเพื่อนนี่
โอ้ยโอ้ยเล่นดีทุกคนเลยยกเว้นกูเนี่ยไอ้
ไอ้ อะ นี่ไง carry เหรอ
ใจเย็นอย่าง
carry เหรอ
เออ เออเอาเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวนั่งดูแล้วฉันมีความสุขไปเลยปะ เออเดี๋ยวใครเป็นลำอะไรในป้อมเขาวะนะและด้วยอำนาจและก็พลังของลูก เจ เอ็ม สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ easy ค่ะปรบมือเร็วทุกคนปรบมือ
มึงเป็นใครเนี่ย
ไม่ใช่ว่าทีมเรามีกันสี่คนเหรอวะ
อ้าวเหรอ ที่แรกผมนึกว่ามาหลอด carry เอ้าไม่ใช่เหรอ
อ้าวมาหลอดก็นึกว่ามาหลอดโลไม่คีบรถถังไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรเกรงใจลูก เจ เอ็ม หน่อยค่ะ พูดไม่รู้เรื่องสั่ง nerf นะคะ สั่ง
อุ้ย
โอ้โอ้
nerf นะค
โอ้โอ้ข
ขอโทษขอโทษ
ะ
อโทษครับขอโทษครับเออเล่นดีมากเลยครับ carry เล่นดีมากทุกคน
ขอโทษค่ะ สวยสวยเจ๋งเจ๋ง
carry เล่นดี
ไม่เคยเห็น carry เล่นดีขนาดนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยอย่าอ้วกสิมึงกลืนกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ